สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษานะคะ กลับมาพบกับอาจารย์ตุ๊กตาวราวรัตน์นะคะ จากศูนย์แนะแนวการศึกษา ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราสัญญากันว่าจะมาลงทะเบียนนะคะ RUmail ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้ตัวดิฉันเองนะคะ อาจารย์ตุ๊กตาก็เตรียมมาเหมือนกันเพื่อที่จะลง RUmail ครั้งแรกนะคะครั้งแรกของเราเช่นเดียวกัน เราก็เลยต้องมีบัตรนักศึกษา ทุกคนอย่าลืมเตรียมนะคะ บัตรนักศึกษา สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือบัตรนักศึกษาจำให้ได้ รหัสนักศึกษาของตัวเอง 2 วันเดือนปีเกิดคงไม่มีใครลืมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็3นะคะก็คือ อะไร เลขบัตรประชาชน นะคะก็เกิดใครจำของตัวเองไม่ได้ ก็รีบไปเอาบัตรประชาชนมาเลยนะคะอ่ะเริ่มต้นมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้น <coughs> ครั้งแรกเลยก็คือให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า RUmail RUmail นะคะ จากนั้นก็กดไปที่
อาจารย์กดได้เลยค่ะ
ข้อมูลนี้นะคะ จะไปแล้ว มันก็จะขึ้นคู่มือการใช้จริงๆแล้วเราก็ได้รับแล้วอ่านแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไรกด ออกไปเลย ต่อมา
สีฟ้า
ทำพร้อมกันนะคะ ใครที่อยู่ก็คือมาที่ตรงไหน ตัวสีฟ้านี่เลยใช่ไหม มันเขียนว่าอะไรเนี่ยตาไม่เห็นเลย
ให้ลงทะเบียนด้วยรหัสนักศึกษา
ลงทะเบียนด้วยรหัสนักศึกษาใส่รหัสเลย สิ่งที่เราต้องมีนะคืออะไรคะ บัตรนักศึกษาเพราะว่าจำรหัสตัวเองไม่ได้อ่ะ5901053651ใช่ไหม แล้วก็อะไรต่อนะ
เลขบัตรประชาชน
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปอย่างไว
วันเดือนปีเกิด
แล้วก็วันที่12อันนี้เขาก็รู้หมดสิว่าเราเกิด
ใช่
เดือนอะไรอายุเท่าไหร่ ตายแล้วอุตส่าห์เก็บเป็นความลับมาตั้งนาน อะไรเนี่ย ไหนหาช่วยกันหาหน่อย2524 <laughs> อายุ40 ปีพอดีนะคะ จากนั้นก็ไปที่ตรวจสอบ Verify กดเลย กดเลย รหัสที่เราใช้ประจำ
8 ตัวขั้นต่ำ8 ตัว
ขั้นต่ำ8ตัวอ๋อลืมเห็นไหมอย่าเพิ่งรีบไปกด enter ใช่ไหมต้องเอาใหม่ แล้วก็มายืนยันรหัสผ่าน ตึ้ง
เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย
มาเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว no ไม่นั้นโอเค
บันทึกรหัส
ไม่บันทึก
แล้วก็กดยืนยัน
กดยืนยันใช่โอเค
เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็เพื่อที่จะรอนะคะรอลงทะเบียนนะคะ
ทีนี้ลองเข้า Gmail ไหมคะ
ลองเข้า Gmail สิ
ทำไมมันเด้งอยู่ตลอด
ลอง
Gmail อันนี้มัน นี่อ่ะ
อ่า
ของอาจารย์นะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
สามารถเข้าไปเปลี่ยนรูปได้เห็นไหมมันจะมีหัวว่า RUmail
อ๋อนี่ใช่ไหมนี่ มีคำว่านี่อ๋อเป็นของ Gmail นะอันนี้คือวราวรรัตน์ลองเข้าไปซิทีมงาน
วราวรรัตน์
เปลี่ยนรูป อันนี้เปิดแจ้งเตือน ตั้งลายเซ็นอะไรเนี่ย โอ้ นะคะ ก็เสร็จแล้วแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยอาจารย์หวังว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้น่าจะทำได้ เย้ เรียบร้อยนะคะ การสมัครลงทะเบียนนะคะ RUmail นะคะ ที่เราทำไปพร้อมๆกัน ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเป็นครั้งแรกของอาจารย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันสอบนะคะ เราก็จะไปเจอกันในห้องด้วยนะคะ เอาละนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการสมัครนะคะ หลายๆคนทำได้ใช่ไหม แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ทำไม่ได้เพราะว่าอะไร นี่ไงที่เกิดปัญหาถ้าเกิดว่าใครทำไม่สำเร็จก็จะเกิด รูปภาพแบบนี้เลยนะคะ ฉะนั้นตัวนักศึกษาต้องทำไงคะ สามารถติดต่อไปที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยได้เลย ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ยังไม่ต้องกังวลใจนะคะ ฉะนั้นนะคะใครนะคะที่ทำเสร็จแล้วก็รอได้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาก็อย่าลืมติดต่อไป เพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของข้อมูลอาจจะไม่ตรงนะคะในฐานข้อมูล ฉะนั้นก็ ติดต่อไปที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยนะคะ เอาละวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลองเข้าไปตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Gmail RUmail นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกัน ในคลิปต่อไปที่สมัครจากอะไรคะ จากโทรศัพท์ไม่ถือไม่ใช่ หลายคนบอกว่าเป็นโทรศัพท์เมียถือไม่ใช่นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ นี่ไงแฟนครูสวยไหมเอ้ยหล่อไหม โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย